เฮ้ยสุดๆดูมันดิคะ นี่ ท่าหน้าเยาะเย้ยแม่มากแล้วดูดิโอ้โห ทุกที่สุดอะพาเพลิน
อ้อนเอาอะไรหนูอ้อนเอาอะไร
ฮะทำไมพาเพลินขนาดนี้เลยอะ
อ้อนเอาอะไร
ฮะลูก ทำไมสุดๆเลยอะ
เดินมาตุ๊บตุ๊บตุ๊บนอนแพะนอนตะโอก
ป้าเขาบอกเดินมาตุ๊บตุ๊บตุ๊บก็นอนแพ้ลงเลย โอ
ไม่ได้สั่งไม่ได้อะไร
้ ไม่ได้แบบบังคับไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
สั่งแอคชั่น action อะไรเลยนะเนี่ย
เออนี่ทุกคืนเลยนะแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้
โอ้
เนี่ย อ้อมกอดนี้มันเคยเป็นของฉัน แต่เขากำลังจะหยิบมันไป <laughs> เรื่องมันเศร้า เรื่องมันเศร้า
ให้แม่นอนคนเดียวนะ
เออดู
ให้แม่นอนห้องน้ำนะ
โอ้ย
ให้แม่นอนห้องน้ำดีกว่านะ
ดูทุกคน โอ้ย ทุกคืนทุกคืน ขี้อ้อนอย่างนี้ป้ารักตายเลย โอ้ย
ลูกไม่ง่วงอะไรเลย
หนันไส้เออแม่นอนดูเกาหลีก็ได้แม่ดูคิมโดกีแล้ว ดู
อืม
Taxi Driver True แล้ว บ๊ายบาย อันยอง
ไม่สนใจแม่เลย
<laughs> ไม่สนแม่เลยค่ะทุกคน <sighs> เศร้า
ไม่มีหนมนะไม่มีหนมนะลูกมันมีหนมทำตาแป๊ว
โอ้โห สุดๆดูดิคะแขนก่ายเขากอดป้าเขาโอ้ยเหมือนคนคนหนึ่งเลยอีจ่อยเอ้ย